Win Holistic Clinic ความงามที่คุณสัมผัสได้ The beauty you can feel เค ที ซี ประสบการณ์ออนไลน์เต็มรูปแบบ Nokia Lumia เจ็ดสามศูนย์ Chevrolet Find New Roads. สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail GERMANY คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเยอมันนี ดอท เน็ต กลาโก้ Chemical Liquid Super Wiper My and Car Car Care from the Car Experts ดับเบิลยู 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 ดอท ยังมีดี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพัดและรายการ The Insider นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมากันถึงสำนักงานนะครับของสายการบินโอมานแอร์กันเลยดีกว่าครับ และในวันนี้เราก็จะมีการพูดคุยกันกับผู้จัดการของสายการบินโอมานแอร์ประจำประเทศไทยด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่าสายการบินแห่งนี้เขามีบินกันไปที่ไหนกันบ้างนะครับหรือว่ามีบริการอะไรพิเศษพิเศษกันบ้างครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากันดีกว่าครับไปกันเลยครับ และในตอนนี้นะครับพัดก็อยู่กับมิสเตอร์อาเมดอัลบาลูชีครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นผู้จัดการนะครับของสายการบินโอมานแอร์ประจำประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Where do you recommend Thai tourists to visit in Oman?
I'd like to say first that uh, the good news is uh, Thai tourists can obtain visa on arrival in uh, in Muscat.
Mm.
So that is something very good for the Omanis, with the cost is like very minimal cost, like uh, four hundred twenty or four hundred thirty uh, baht, more or less.
But oh, it's very cheap.
Of course, very cheap. And this is because of the special relationship that uh, Oman has with uh, with Thailand. Now, there are a lot of attractions in, uh, in Oman, uh, especially that Oman is more of a cultural country, uh, more of a natural country, historic country. Um, you may visit uh, the old souk of Matrah, Matrah Souk. This is like a very old uh, shopping area.
Mm. No.
Uh, you may also visit uh, the Grand Mosque of Sultan Qaboos.
Mm.
That's another uh, masterpiece. Uh, the Royal Opera House, and it is supposed to be one of the most beautiful opera houses in, uh, in, in, in the region.
เข้าไปติดตามได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โอมานแอร์ ดอท คอม นะครับหรือว่าทาง Facebook หรือว่าช่องทางติดต่อต่างๆเนี่ยได้มากมายเลยครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะโทรมาจองตอนนี้ก็ได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมรวมถึงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้พัดแล้วก็มิสเตอร์อัลเมดเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เออนี่ได้แล้วนะครับนะฮะขนมปังนะครับกับไส้กรอก sausage นะครับหนึ่งชิ้นเป็น pork sausage ไส้กรอกหมูนะครับเป้ก็ราดมัสตาร์ดมาด้วยนะครับเนี่ยนะฮะกับเครื่องดื่มหนึ่งขวดเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่สองยูโรแปดสิบเซนต์ครับเอาละนี่กำลังร้อนขุ่นทีเดียวเดี๋ยวขอทานไส้กรอกก่อน อืม คำแรกนี่ พูดถึงรสชาติไส้กรอกเนี่ยอร่อยมาก ครับมัสตาร์ดของที่เนี่ยเนี่ยไม่เผ็ดด้วยครับ กลมกล่อมอย่างมาก ฮะก็ถือว่าเป็น อาหาร จานหลักจานด่วนของคนที่เนี่ยแหละครับแล้วก็เรียกว่า นะฮะไม่ต้องไปเสียเวลารอด้วยนะฮะราคาก็ไม่แพงนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยนะครับเราก็ทานอย่างนี้ไปเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยนะครับหรือไม่ก็เครื่องเป้เองเนี่ยจะได้มีเวลาไปเที่ยวที่อื่นต่อครับ หลังจากที่ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเป้ก็ข้ามถนนนะฮะมาอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้เรียกว่าอันนี้เข้ามาในเขตเมืองใหม่ ของโคเบนนะครับเจอร้านค้า ร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร โอ้เยอะแยะครับเรียกว่าสีสันนี่เรียกว่าถ้าเกิดคนที่ชอบช้อปปิ้งเนี่ยแนะนำเลยครับว่าที่โคเบนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะฮะเป็นแหล่งละลายทรัพย์อย่างดีเลยครับ
โปรโมชั่นกุมภาพันธ์นี้ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิกับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ German Rail Pass ห้า และ สิบ วัน พิเศษลดค่าออกตั๋ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดต่อ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ และพบกันในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บูธ พี ซี สองศูนย์ห้า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาศกนี้ อาทิตย์หน้า The Insider ยังอยู่ที่ประเทศเยอรมนี ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ